อัตราธรรมดามีอยู่1 2 3 4 4 อัน 3 1อัตราธรรมดา เลขตัวบนบอกให้ทราบว่าหนึ่งห้อง
สามตัว
สาม
มีตัวดำมีตัวกลมกี่ตัว
สามตัว
เพราะว่าเลขหนึ่งเป็น
ตัวกลม
ตัวกลม
หนึ่งเป็นกลม
ตัวกลมหนึ่งตัวได้หนึ่งจังหวะตัวกลมหนึ่งตัวได้หนึ่งจังหวะตัวกลมหนึ่งตัวได้หนึ่งจังหวะใช่ไหม
ตัว หนึ่งจังหวะ
ตัวกลมหนึ่งตัวได้ตัวขาวกี่ตัว สองตัว เป็นหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ ถ้าเป็นตัวดำกี่ตัวสี่ตัวเป็นหนึ่งจังหวะ ดีไหม
ครับ
เพลงสาม
หนึ่งสองสามสี่
นะ หนึ่งจังหวะนะ หนึ่งจังหวะนะใช่ไหม ถูกต้องไหม นี่นะเพลงสามจังหวะ
หนึ่งสาม
คือ3 1ตัวกลมหนึ่งตัว ห้องหนึ่งมีสามจังหวะโดยใช้ตัวกลมเป็นหนึ่งจังหวะ
สาม
ตัวกลม เป็นหนึ่งจังหวะมีตัวกลมสามตัว ตัวกลมก็
แดง
แจงให้มันได้แจงตามนั้นลงให้มันได้ อันนี้ก็หนึ่งจังหวะอันนี้หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ
สอง
หนึ่งจังหวะ สองจังหวะสามจังหวะประมาณนี้นะนี่คือ3 3 1แรก พอได้ไหม ครับ3 2 3 2 เลขตัวบนบอกให้ทราบว่าหนึ่งห้องเพลง
สอง
สามตัว
มีสาม
มีสามตัว
มีตัวกลม
สามตัว
มีตัวกลมสามตัว สามตัวเป็นอย่างนี้
หนึ่งจังหวะ
นะครับ ดีไหม ถ้าตัวกลม หนึ่งตัวได้ตัวดำ สองตัวใช่ไหม ตัวดำหนึ่งตัวได้ตัวกระเบียด หนึ่งชั้นกี่ตัวสองตัว
สองตัว
หนึ่งจังหวะใช่ไหม ไอ้กระเบียดสองชั้นแปดตัว นะครับ นี่คือ3 1 เอ้ย 3 2ห้องนึงมี
สาม
สามจังหวะ
สามจังหวะ
โดยใช้ตัวขาวเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะปัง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 
ขาวเป็นเกณฑ์
ปั๊ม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 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ยกทำนั้นหลังอันนี้เป็น1 2 1 2 3 4 1 2 4 5 7 8นะ
ไปอีก
อันนี้คือเพลง3 2เพลงของผมมี3จังหวะอัตราธรรมดามันอยู่เดียวได้มันลงตัว
ครับ
มันไม่มีเศษส่วน มันไม่มีเกินก็คืออัตราธรรมดา ต่อไป3 4 3 4ห้องนึงมีกี่จังหวะ
สามจังหวะ
สาม
3 จังหวะโดยใช้
โดยใช้ตัวดำโอเค
4ก็คือตัวดำ ตัวดำกี่ตัว
สามตัว
3ตัว1จังหวะ1จังหวะ1จังหวะ ตัวดำ1ตัวได้ตัวเขบ็ต1ชั้นกี่ตัว
หก
6ตัว มันลงตัวพอดีเนาะอย่างเงี้ย3 4ลงตัวเลย มันหาง่าย เราก็ เอาพวก เครื่องหมาย ตัวอยู่ตัวอะไรมาให้มันได้ให้มันลงตัว นะ นี่นะ ให้มันลงตัว ในการสอบ มันเป็นอย่างนี้หรอ ถ้าเราขีด
ขีดข้อ
แต่มันไม่ง่ายนี่แต่มันขีดแบบ
มีตัวยึดตัวยังไง
ตัวจริงสิ ต้องมา จริงสิ ขีดประมุมมันลงลงมาเนี่ย ต้องมานับเลขนับนั่น นับเลขอันนี้เศษหนึ่งส่วน เท่าไหร่8 นี่โอ้ต้องมาหารนี่ นี่เนาะ ไล่ไปนั่นแหละผมว่านั่นแหละมันลงของ ถ้าพิจารณาตัวแรกไม่ได้ไปเลย ประมาณนั้น
ยาวเลย
ต่อไป3 8ห้องนู้นมีกี่จังหวะ3 จังหวะ
แปด สาม
อันนี้เพลงนี้มีเยอะนะเพลงคลาสสิก ที่เล่นเพลงคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิกหมายถึงเพลงชั้นสูง ถ้าเป็นดนตรีไทยก็เพลง
ที่ไหนค่ะ
หน้าพาทย์เพลงที่มันมีความละเอียด มาก
เพลงเดียว
ประมาณนั้นแหละเพลง ชั้นสูงอะไรบางเพลง นะนี่หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ
38
หนึ่งจังหวะ นะหนึ่งจังหวะ ปาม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  นะ โอ้อ่านอย่างสว่างเนี่ยเป็นไปสองตันเลยเห็นว่า จริงๆไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับนี่นะครับ ถ้าเป็นตัวดำ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่านไม่ยาก หนึ่งสองสามพอดีใช่ไหม ลา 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 ลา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  นะ นี่ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้แหละเอง โด ทีลาซอนลา ถ้าเป็นเสียงเป็น โด ที ลา อ่านเป็นโด ที ลาซอนลาทีลาซอนลาลา งงไหม พอได้ไหม
ก็ได้ครับ
นะอย่างนี้นะ เราก็จะเขียน3 8
38
ห้องหนึ่งมี3จังหวะโดยใช้ตัวกระเบนหนึ่งชั้นเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะ คือ3 8จบไหมอัตราธรรมดา ถ้ามีอยู่3 1 3 2 3 4 3 8จบอัตรา
3
ธรรมดา3จังหวะ
ธรรมดา
ต่อไปอัตราผสม ลบเลยเนาะ เดี๋ยวสอบได้